วัดไผ่ล้อมมีสายพระองคุลิมาลเยอะครับ ประเภทที่เขาบอกเหลือเดน คนไม่เอา ใครไม่เอา สังคมไม่เอา วัดไผ่ล้อมเอาครับ สังคมรังเกียจ วัดไผ่ล้อมรับครับ มีทั้งหมดครับ เสพ ส่ง ฆ่าคนตาย มารวมอยู่ณที่นี้นะครับ และตอนนี้ถือวัตรปฏิบัติอยู่ตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้มีสมณศักดิ์เป็นพระครู เรียนปริญญาตรี แล้วก็เป็นเสาหลักในวัดไผ่ล้อม ที่นั่งอยู่ในนี้นะครับ ทุกรูปกลับใจแล้วก็ดำเนินชีวิตตามรอยที่สำคัญก็คือพระองคุลิมาเถระ เพราะนั้นถึงได้บอกว่าโยมทำบุญกับพระสงฆ์ในวัดไผ่ล้อม โยมสุขใจชื่นใจได้เลยครับ เพราะว่าท่านอยู่ในกรอบ อยู่ในความสามัคคี 100% เต็ม